สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยเรามาอยู่กันในช่อง Bananaanddino อย่างเช่นเคย
สวัสดีท่านกันด้วยนะครับอยู่ผมเอง MD วันนี้มาเล่นแบบที่มีชื่อว่าเจนก้าพันมี
ซึ่ งแน่นอนนะครับท่านผู้ชม วันนี้เนี่ยเราก็มากับของเพื่อนกันนะครับ
ตอนนี้เป็นคนเป็นอยู่นะครับ และตอนนี้
ใช่ และณตอนนี้เนี่ย
เล่นกับคุณใช่ไหมคุณเกเรใช่ไหม
ใช่ ตอนนี้ผมก็ทำกำลัง
พูดออกมาเนี่ยคุณหัวเราะออกมา
นะครับซึ่ง ผมจะมาบอกวิธีเล่นง่ายๆนะครับ ก็คือการที่ โอเค เกมจบเรียบร้อย เรียบร้อยเกมจบ
คุณหัวเราะสะใจมากคุณ
ตุย นั่นไง game over เรียบร้อย
ทำกันตายนะมาเริ่มใหม่ มาทุกคนอยู่ร่วมหน้าร่วมตากัน
เย่พวกเรามากันสี่คนนะครับ เอาละนะตอนนี้ MD มีดีได้เป็นนะครับ โอเคว่ายังไงครับคุณ เราเอาละนะ MD นายไม่มีทางยิงฉันได้หรอกฉันพริ้ว พริ้วใหญ่ยิ่งกว่าสายน้ำ
เดี๋ยวผมจะจัดการ พวกเราจะมาผมจะจัดการทุกคนที่ขวางหน้านะโดยการจัดการคุณคนแรก
โอ้ไม่นะพวกเรารอดแล้วเป็นกันเย่กระโดดโลดเต้นดีใจกันหน่อย เย
จัดการคุณคน่แรก
เย่เย่
โอ้ยังต่ำ
พี่การเรามากระโดดโลดเต้นดีใจกันดีกว่า พี่มีดีจะเล็ง
เจอเพิ่ม
อ้า ตาย โอ้โหท่านผู้ชม ผมตาย
เอา เรียบร้อยกันแตกคุณแตกไอ้คุณยังไม่ตาย
ผมตาย โอ้ว่าเรามาดู เดินกันดีกว่าว่าเขาเป็นไง
อะไรคุณอ่ะ
เฮ้ย อัจฉริยะมากเดี๋ยวเดี๋ยวพี่กันว่าอยู่ทำไมเห็นศพเบคอนตายอยู่ข้างล่างนั่นว่าแล้ว เย้ พวกเราอยู่ด้วยกันแล้ว โอเค เรามาเชียร์พี่กันกัน ไม่ไหนพี่ไม่คุณ
มีอยู่คนเดียวคุณ
โอ้ โอเคตอนนี้นะครับ คุณหลบได้อย่างพลิ้วไหวนะครับท่านผู้ชม ซึ่งมันเอ้ยคุณหายไปไหน
คุณตายเหรอ
เอ้า ไม่คุณ นายเป็นความหวังเลยนะ
ชนะ ผมชนะตาแรกต่อไปตาที่สองใครเป็นคุณเป็น
โอ้ว้าว
โอ้
เฮ้ยตาที่สามก็น่าจะเป็น
นี่ไงกันนี่แบบอูคนที่ เอาเรื่องอยู่นะกันนี่แบบอูเนี่ย
ใช่ใช่ใช่ครับท่านผู้ชม
นี่ครับกันนี่แบบอู
เอาแล้วนะตอนนี้เนี่ยมาดูกันดีกว่าว่าเขานั้นจะเป็นยังไง โอเคเอามาเลย
ใช่คุณ
คุณยิงฉันคนแรกเลยฉันจะเป็นนักข่าว
มาคุณ
ท่านผู้ชมครับ
ผมมาแล้ว
คุณนายยิงฉันคนแรกเลย
การตาย
โอ้ไม่นะทำไมคุณนายต้องเล็งพี่กันด้วยเล็งฉันนี่โอ้ต้องมาอยู่ทางนี้ ยิงเล็งเล็งที่เดิมเล็งที่เดิมเล็งที่เดิม เอาเร็วเร็ว
โอ้ ย
เย้ผมอยากตาย
ตาย
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาตายยกแก๊งเลยเหรอ MD
คุณอย่าเพิ่งได้ใจไป
อย่าเพิ่งได้ไปใจไปนะไม่เป็นไรหรอก
ผมเจอเนี่ย ท่านผู้ชมทุกท่านพวกเราต้องมาถล่มคุณต่อไปกันเป็น
MD เอาแล้วนะ
การ
เอาละพี่กัน
เล่นเป็นไหม
ฉันจะเป็นนักข่าวนะพี่กันนะได้โปรดฆ่าฉันเป็นคนแรกที
เปอะกันอยู่นะ
เฮ้ยตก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 ตายสมอยากเลยคราวนี้ อ้าว game over พอดีเลยท่านผู้ชม
กันเป็นเลย ท่านผู้ชมท่านกันเด็ดลงไปครับเหลือแค่3คนคุณดูคุณนะ
เอาอีกแล้วเราคลิปของ MD คลิปที่แล้วเนี่ยก็ โอเคแล้วก็มาเป็น
คุณหัวเราะออกมา
เอาแล้วนะท่านผู้ชมได้เวลาเริ่มเล่นกันละ
คุณหัวเราะออกมา
โอเคท่านผู้ชมผมเล่นยังไงนะอ๋อลืม
เสียงหัวเราะ
แป๊บหนึ่งนะ มาเรามาเปลี่ยนมันจะมีอาวุธซันเป็นพระอาทิตย์แล้วก็
ผมว่าตอนนะ นี่คือคุณ
กัน
โซเกเรคุณมีไอดอลเป็น
ก็โบ๊ทนะครับอ่ะเรามาเลือกกันที่เรือแน่นอนผมเลือกเรือ
คุณมีไอดอลเป็นพี่เหรอ
เรือฉันเลือกนายยา ทำไมมันกดไม่ได้สักทีเลยเอาไปแล้วหนึ่งที่นี่หล่นไป
ใครฮะอะไรนะใครมีไอดอลเป็นที่จง
ไม่โดน แป๊บนึงนะครับผมขอปรับให้มัน 30ก่อน
โอ้โอ้ เกือบตายตาย
อ้าว
ว่า
กำลังปรับอยู่ตายซะงั้น
ตาย
โอ้โห
FMJ ตายคนแรกแน่
เอาแล้วนะ
เดี๋ยวท่านผู้ชมผมจะมาจัดการ FMJ คนแรก
โอ้ไม่นะคุณนายช่วยเป็นโล่กำบังให้ฉันหน่อยที MD มันจะเล็งฉันคนแรกเลย
เฮ้ย
คุณไม่มีเสียงตอบรับจากคุณว้าวสุดยอดไปเลย
ใช่แล้วไม่มีแน่นอน
ไม่มีแน่นอนแต่นายเล็งพลาดนะเพื่อน
รู้อยู่
เฮ้เฮ้เฮ้ เอาแล้วนะท่านผู้ชมหลังจากนี้ก็จะเป็นการดู MD เล็งพลาดนะครับช่วงนี้ก็คือช่วง MD เล็งพลาดสื่อโอเคนะครับก็ ดู MD ดู MD โอ้ MD ไม่ได้เล็งพลาดแล้วผมตายคุณเราเป็นความพ่ายแพ้ของโลก
ตานี้
ตานี้ก็จะแน่นอนว่า
โอ้โหคุณหัวเราะ
โอเคเมื่อกี้ผมได้ยินเสียงหัวเราะของคุณ
เอาคุณเป็นงั้นต้องชนะให้ได้ไม่งั้น
ใช่ว่าเราต้องชนะให้ได้ MD เราต้องร่วมมือกันมา shake hand shake hand
การจอยการเกมมาแล้วการจอยมาแล้วนะครับเอ้ยการจอยโทรมาแล้วนะครับเดี๋ยวกันน่า
จอยโทรไม่ได้จอยเกมนะครับ <laughs> เอาแล้วนะ พี่คุณได้ทำการ ทำเสียงหัวเราะอันสยดสยองและเขาก็กำลังที่จะโอเคบล็อกหายไปหนึ่งบล็อกละ
ชนะให้ได้
เอาแล้วนะ คุณโอ้โอ้โอ้ MD เกือบตก
เกือบตาย
โอ้ MD เกือบตก MD ไปอยู่ตรงนู้นแล้ว
Oh my god
โอเครู้
ตาย
ไม่เกือบตาย
ตายไปดิ
เอาละตอนนี้เนี่ยคุณก็แน่นอนว่าต้องเลงใครนะครับก็มีอยู่คนเดียวก็ผมนี่แหละ
กลับมาต่อนะ
เฮ้ยเกือบหล่นแล้วท่านผู้ชม
กันแกนี่แบบอูบู
เฮ้ยมัน
คุณพอดี
โอ้โหเมื่อกี้เฉียดมาก aimbot มากเลยอะโอ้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 ตายละผมขึ้นไปทางไหนไม่ได้ท่านผู้ชมผมจะโดนอุ้ยเฉียดเมื่อกี้เห็นไหมท่านผู้ชมโอ้โห
ตาย
เฮ้ยโอ้โหเห็นเต็มหน้าไหมท่านผู้ชมปืนเมื่อกี้อ่ะปืนมันแข็งแรงมากนั่นมองหัวทีโตะแทบตายเฮ้ยตันสัน
โอ้พอดีข้างล่างไปกด
ข้างล่างผม
ไม่
พยายาม
ถึงชั้นล่างสุด
โอ้ยโดนทับโดนบล็อกอิฐทับช่วยด้วยช่วยด้วยหมุนติ้วติ้วโอเค เอาแล้วนะฉันอาจจะต้องไปกดปุ่มข้างล่างเพื่อความหวังของทุกคน อย่า
ตูมโดนทีเดียวหายนะ
เอาแล้วนะคุณไม่มีเสียงตอบรับจากคุณเฮ้ยอย่านะเฮ้ยนี่มันรถนี่นะเฮ้ยคุณอย่าเล่นของแรงสิเล่นปืนเหมือนเดิมดีกว่าเอ้ย โอ้ย เอาแล้วนะตานี้แหละฉันจะฉวยโอกาสตานี้เพื่อทำการ
ตอนนี้พอดีเป็นโอ้ my god
เอาแล้วนะได้เวลาแล้วแน่นอนว่าคนแรกจะต้องเป็นใคร
เราต้องหลบให้ได้นะ
คนที่ทำเสียงหัวเราะที่เก่งที่สุดและตลกที่สุด
คุณ
ไป
เกือบโดนหัว
เฉียดได้ไงเนี่ย แป๊บนึงนะ เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน
จบแล้วกับซิมูระ
โอเคคราวนี้มันเปลี่ยนเป็นอะไรเนี่ย ตอนนี้เราเลือกเป็นอาวุธเป็น cylinder มันคืออะไร อ๋อ เป็นเชฟ
โอ้ไม่ตรงแม้แต่นิดเดียวพอดี
โอ้โห ฉันกากนี่ไงเนี่ย
มีความแม่นในตัว
เอ้ย เรียกมันกลับไม่ได้แล้วอะ ก็ได้เราอันนี้ดีกว่าท่านผู้ชมเผื่อมันอาจจะ โอ้โห bomb machine
โอ้โหตายสอง
โอ้โห แตก เออ เหลือสอง ใครตาย โอ้โห เฮ้ย เอ็ม โอ้โห ใครกระเด็น เมื่อกี้เห็น เอาละ
กันอย่างนี้นะครับกัน
ยาตึง
ก็คือปั่นจักรยานในช่องนะฮะ
เอาละนะ ตอนนี้ผมรู้สึกว่า
ปั่นจักรยานอย่างเชี่ยวชาญที่เยอรมนีคิวมันคิวของกันปั่นจักรยานที่เยอรมนีนะครับ
การโดนนั้นมันยากซะเหลือเกิน เออ
กันได้กล่าวเอาไว้
เอาแล้วมีคนไลน์มา ไป ปึ้ง เกือบโดน ต้องเพิ่มระยะขึ้น ต้องเพิ่มพี่บล็อกมา
คุณยังเดินคิวอยู่นะครับ
อึ๊บไป ยา
โอ
เรียบ้ ระเบิดไม่ระเบิดอะเอาไหมเอาไหมยิงระเบิด เออ เรียบร้อย ไปยิง
รอดตอนนี้
ปึ้ง เออ อย่างนั้นแหละ MD MD
โอ้คุณหลบลงมาแล้วพอดียิงไม่โดนแน่นอน
เอาแล้วนะ ได้เวลาเพิ่มระดับให้ลดลงสักนิดนึง น่าจะรอบเดียว โอเค เกมรู้สึกว่าค่อนข้างจะแหลกแล้วก็คนไลน์มาค่อนข้างเยอะนะ เพราะผมเล่นในโทรศัพท์นะ ไม่ได้เล่นในคอมนะ
คุณยังหลบได้นะ
มาลดความ เอ้ยนั่นมันคุณเหรอ นึกว่าพี่มีดีแล้วนะ ชัด ผมนึกว่า MD มาตลอดท่านผู้ชม เอาแล้วนะ ยอดดิทำไมไม่มีโดนสักทีเลย คุณมีความพลิ้วไหวมากเลยนะ MD
อยู่ไหวระวังสาหร่าย เพราะนั่นไม่ใช่ของ
ยา เรียบร้อย โดนหัวโมงแตะหัวแตกสิครับ
ไม่นะคุณ
ฮ่าฮ่าเฮ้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  everything ไม่ได้บิดบิดบีบี
ตามมาต่อนะครับ
นี่คือเพลงโยโย่ของผมนะครับ ไม่ใช่ easy easy นะ เอาแล้วนะ พวกเราจะอยู่ในกำมือของ MD แล้วพวกเราจะตายไปด้วยกัน และพอ
ตายซะ
โอเค อ้าว หล่นตรงนั้นก็สวยสิ แต่พวกเราห้ามลงไปนะ ไม่งั้น MD งั้นถ้าใครลงไปเนี่ย โอเค พวกเราจะตายกันหมดนี่แล้วแหละเรียบร้อย bye bye
ตายหนึ่งตายสอง
ไม่
กันเนี่ยนะจ่ายนะ
MD M บอทช่วยด้วย MD มันเปิดสคริปต์
จ่ายไป
MD มันเปิดสคริปต์
โอ้คุณเป็นนะครับ
โอ้ว้าว
จังหวะนี้
โอเคกำมือของชายที่หัวเราะเก่งที่สุดบนโลกใบนี้ ได้อยู่ในกำมือแล้ว
กันหัวเราะนะ
เสียงเราออกมาหน่อยสิ
เสียงหัวเราะของคุณนะครับ
ใช่ เอาแล้วนะ คุณ นายไม่มีทางยิงชนฉันได้หรอก เพราะฉันเป็นแค่กล้วย และกล้วยไม่มีวันตาย โอเค มีวันตายละ โอ้ว้าวท่านผู้ชมช่างเป็นการตายที่น่าสก
โอ้โหเกือบโดน
นาย มีความแย่มากเลยนะครับ เพราะว่าแบบกำลังพูดว่ากล้วยไม่มีวันตายแล้วก็หล่นมาตาย โอ้โห สภาพ โอเคนะครับ ก็พี่กันเรามา เต้นด้วยกันเถอะ เรามาเต้นด้วยกันไหม
ถ้าผมโดนนี่ตายเลย
พี่กันเราดูพวกนั้นเล่นกันดิ
โอ้โห
เล่นกันแบบโอ้โห
ไม่น่า
รุนแรงมาก พี่กันดูนี่ดิ คอมของผมนี่อ่ะ มันอยู่ไกลมากเลยดูดิ มันทะลุกำแพงด้วย กำแพงล่องหนอ่ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้โหเกือบตาย
เอาแล้วนะท่านผู้ชมตอน โอเคเรียบร้อย คุณเอ็มบอท
ได้ระดับ
MD แจก MD แจกสคริปต์ให้คุณใช่ไหม ถึงได้เอ็มบอทกันนี้
โอ้กันเป็นนะครับจังหวะนี้กันผ่านหัดขับนะ
โอเคคราวนี้ พี่กันไม่มีทางได้เอ็มบอทแน่นอน พี่กันเป็นคนที่เชื่อใจง่ายสำหรับผม โอเคพี่กันคนหวังว่าผมคงจะ คนที่เป็นตัวเหลืองๆเนี่ย ก็คงจะไม่ใช่คนแรกที่โดนยิงใช่ไหม มาปะท่านผู้ชมว่าไหม
การวางไว้ตรง
นิ่งขนาดนี้
การวางดิ ยิงตรงพื้นน่ะเออนั่นแหละ มือมันออกแล้ว ยิงต่อนะการ
ยิงไปปึ้ง
การยิงนะครับ
โอ้โห
ดีนะเราเสียทรงแล้วก็ล้มไป
เอ้ย พี่กันจีเนียสอัจฉริยะ เราต้องลงไปตามคุณละวะพี่เอ็มดีลง
ไม่ปลอดภัยเลยถ้าลง
ปุ๊บโอเคหวัดดีคุณ
มันไม่ปลอดภัยนะโดนยิงทีตายเลยอะตายหมดที่เลย
เออจริงแต่ว่าถ้าพี่กันไม่รู้ว่าพวกเราอยู่ตรงไหน มันก็จะดีนะ แต่ว่าพี่กันรู้เปล่า
กันรู้ดิ
รู้เหรอโอเค
นั่นไง
บ๊ายบาย เราตายกันหมดละ
บอกแล้ว
เอาละ ได้เวลาละ ที่จะต้องเป็นชาของฉัน เอาละนั้นได้เวลาตายกันหมดแล้ว และอาวุธที่ฉันใช้ก็คือ ไม่รถกระบะ โอ้ไม่มีอะไรสั่นสะเทือนเลยรถกระบะเบาขนาดนี้เลยเหรอ อันนี้เป็นรถยนต์ธรรมดานะ รถเก๋งไป เออ โดนไปหนึ่ง โอเค แล้วก็เราจะเพิ่มระดับมาเป็น25แล้วกันนะ นี่มาละ25 25เพื่อเราก็จะได้ hitbox โดนไปยาโอ้โหเปลี่ยนของเถอะ โอ้ว่าแล้วนี่เราเปลี่ยนเป็นโบทแล้วนะ เอาแล้วได้เตรียมตัวรับกรรมได้เลยเอ็มดี
ไม่มีทางหรอกเจ้า
มันมีทาง คนเราต้องมีผิดมีพลาด
ทำอะไรไม่ได้หรอก
เอ้ย มีคนตายหนึ่ง รู้เลยว่าใครตายคุณ bye bye พวกนาย bye bye พวกนาย
อะไรไม่
เฮ้ยพวกนายนี่มันเปิดโปรวิ่งเร็ว
ทางก่อน
นี่เนี่ย โดนไป
โอ้ตายโดนโบดอ่ะ
โอ้โห โดนเรือแล้วเอาแล้วนะครับ MD ได้ตุยไปเรียบร้อย แล้วก็เหลือคนเดียวก็คือคนที่ฆ่าผมไปเมื่อครั้งที่แล้ว แน่นอนก็คือใคร อันนั้นเราต้องเลื่อน hitbox มาประมาณ24รูแล้วกัน
คุณโซเกเร
เอาละปึ้มไป ปึ้ง เฉียดเฉียดเฉียดโอเค
การเกือบตายนะครับ
เรา hitbox เดิมดีไหม ท่านผู้ชม ถ้าท่านผู้ชมกดไลค์หน่อยพี่กันจะโดนยิงตายนะ โอเค3 2 1 กด
ตรงแตก
ไม่ เอ้ยท่านผู้ชมไม่กดติดตามผมเหรอไม่ได้กดติดไลค์เอาคราวนี้เอาใหม่นะครับ ท่านผู้ชมกดติดตามผม พี่กันจะตายนะครับ มาเริ่ม ท่านผู้ชมไม่กดติดตามผมเหรอ โอ้ เออ ไม่เป็นไรท่านผู้ชม กดติดตามได้ไหม มาโอ้โหล้มไปโอเคท่านผู้ชมถ้าผู้ชมจะติดตามนัดนี้จะต้องชนะผมให้เวลาท่านผู้ชม10 วิ1 2 3 4 5โอเค5 วิพอโอเคผู้ชมปึ้งโดนไป โอ้โหท่านผู้ชมไม่กดติดตามผมอ่ะจริงๆก็ไม่เกี่ยวหรอก
เตะขา
ผมไม่แม่นผมไม่ได้แม่นปุ๊บเอาแล้วนะ MD ศพ MD ร่วง เอาแล้วนะฉันไม่เห็นพี่กันเลยเพราะฉะนั้นเนี่ย โอเคสวยละเราไม่เห็นพี่กันเนี่ยเฮ้ยเวลาเหลือแค่181เองอะ อึ๊บปึ้งอึ๊บ yes ท่านผู้ชมกดติดตามผมเหรอโอ้โหท่านผู้ชมขอบคุณมากครับอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ
ไปนะฮะไปกัน
อะไร MD โอ้โอ MD MD เป็น
โดนด้วยการคาดการณ์สนุก
ทุกคนระวังนะ MD M bot พวกเรากระโดดเข้าไว้ ยิ่งกระโดดยิ่งโดนนะจ๊ะ <laughs> แต่ผมกระโดดเพื่ออะไรก็ไม่รู้ ผมอยากตายอันนั้นมีคนไลน์มาอีกแล้ว ผมไม่รู้หรอกว่าใครแต่ว่าไม่เป็นไร
เล็งดีๆและเหนียวไกลฮะปัง
โอ้โอคำนี้มันช่างเป็นคำที่สามารถช่วยให้เราตายกันหมดนี่ได้
ตายรวดเดียวเลยล่ะ
ไม่
เหลือ
เอานั่นนะ
ชิ้นส่วนสกัด
นั่นมันผู้เชี่ยวชาญด้านการหลบ โอ้ว้าวคุณเราต้องไปเรียนหลบมามากกว่านี้แล้วใช่ไหม รอบที่แล้วฉันก็ยิงแทบไม่ได้อะคิดดู
แล้วกัน
เอาแล้วนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นช่วงเวลา MD M bot <laughs> MD M bot อีกแล้ว นี่มันเป็นช่วงที่
โอ้คุณจะเป็นนะครับต่อไป
โอเค
โอ้ยแล้ว
อันเนี้ยไอชื่อแดงๆแบบเนี้ยชัวร์เลย เอาละตอนนี้เนี่ยเราก็ มาดูกันนะครับว่าคุณจะยิงโดนหรือไม่ เออ โอ้ บล็อกเหลือบล็อกเดียว โอ้โห ไม่ล้มได้ไง
โอ้โหยังไม่ฮะยังไม่ล้มครับไปครับ
โอเค มาลองดู คุณเป็นไง โอเค เราตายหมดหมู่ ผมยังไม่ตาย
เอา
เออช่างเป็นคำคมที่
ก่อนนี่เนาะ
ว้าว
ตัวนี้เหลือรอดอีกคนหนึ่งนะครับ
สุดยอดไปเลย โอ้ว้าว งั้นสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ต้องจบเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็คลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรก็อย่าลืมกดติดตามด้วย จะได้รู้กันนะครับอ๋อสำหรับคลิปนี้ก็ต้องจบเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์จริงๆนะ เออ ใช่ กดไลค์ด้วยนะ โอเค คุยไม่ได้อ้วน